สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม มาอยู่ที่เมืองฉางชุนนะครับ ถือว่าเป็นตอนเหนือของประเทศจีน แล้วก็ในขณะเดียวกันนั้น ประเทศจีนนั้นตอนนี้ก็กำลังเริ่ม มีนวัตกรรมใหม่ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ รถบ้านครับ รถบ้านในประเทศจีนนั้นถือว่าเพิ่งเริ่มเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้ว และปัจจุบันนี้ประเทศจีนนั้นมีรถบ้านอยู่ประมาณสัก หกพัน คันครับ เราไปดูนะครับที่อเมริกา อเมริกาวันนี้มีรถบ้านอยู่ประมาณเกือบ เก้า ล้านคัน เก้า ล้านคันนั้น วันนี้อเมริกา ถือว่ามีรถบ้านมากที่สุด ในขณะที่ประชากรอเมริกามีแค่ สามร้อย ล้านคนยุโรปปัจจุบันนั้น อี ยู มีประชากรอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยสามสิบ ล้านคน แต่มีรถบ้านเข้าไปเกือบ เจ็ด ล้านคันครับ รถบ้านในยุโรปนั้นวันนี้ถ้าว่าไปแล้วก็กำลังเติบโต เติบโตมากเหมือนในอเมริกาครับ แต่ถ้ากลับมาดูในเอเชียเรา ในเอเชียเรานั้นรถบ้านนั้นถือว่าน้อยมาก ถ้ารวมทั้งเอเชียเลยเนี่ยเรามีรถบ้านอยู่ประมาณแสนกว่าคันเท่านั้นเอง ในขณะที่ประชากรของเอเชียนั้นมีมากกว่ายุโรปและอเมริกาถึง สาม เท่านะครับ และรถบ้านนั้นกำลังจะเป็นที่นิยมของคนเอเชีย เพราะว่าโมเดลหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาเกิดขึ้นในยุโรปนั้นก็คืออนาคตของคนเอเชียในการเดินทางครับ การเดินทางที่ทำให้ง่ายขึ้น แล้วผมก็เชื่อนะครับว่ารถบ้านนั้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นทั้งเอเชียหรือทั้งโลกของเราโอกาสที่จะเติบโตมากครับ เพราะว่าผมเองนั้นได้สัมผัสกับรถบ้านมาแล้วเป็นปีที่สอง ผมสามารถที่จะเดินทาง ผมสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ตามที่ผมอยากจะไป ในรถบ้านที่ผมมีอยู่นั้น ผมสามารถทำงานได้เหมือนกับที่กรุงเทพเลย สามารถติดต่อการงาน สามารถที่จะเดินทาง ไปที่ไหนที่ไหนก็ได้ นั่นก็คือความพิเศษของรถบ้าน แล้วที่สำคัญนะครับว่าประเทศไทยเรานั้นตอนนี้ผลิตรถบ้านมาตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับและแต่ละปีแต่ละปีนั้นเรามีการส่งออกรถบ้านกว่าพันคันทีเดียว นั่นก็คือสิ่งที่คนไทยควรจะต้องเข้าใจ แล้วคนไทยอาจจะนำมาใช้ ประโยชน์ได้ในการที่เราจะไปในประเทศข้างบ้านของเรา อย่างเช่นที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับว่าวันนี้ผมกำลังเดินทางจากกรุงเทพ ไปมองโกเลีย แล้วก็ตลอดเส้นทางที่ผมเดินทางไปกับประมาณ หก เดือนครึ่งนั้น ผมสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายในรถบ้าน แล้วผมเชื่อว่าการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น รถบ้านมีส่วนหนึ่งที่จะทำให้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ